สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะยืนอยู่กับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะนำเสนอเป็น Isuzu มิวเอ็กซ์ 1.9 เนวิ นะคะ ตัวรถปี 2018.19 ราคา 719,000 บาทค่ะนะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 12,000 บาทตลอดสัญญานะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นสำหรับเดือนนี้นะคะรับไปเลยเริ่มต้นเพียง 2.49% สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะมีแผนที่กำลังอยากได้รถยนต์ 7 ที่นั่งมือ 2 สภาพดีเกรด A รับประกันเรื่องโครงสร้างเลยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เรามีการตรวจสภาพตัวรถให้เกือบ 300 รายการนะคะ บอกเลยนะว่าคันนี้รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%ลูกค้ารับรถไปตรวจพบเจอรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่เรารับซื้อคืนเต็มจำนวน 100%ค่ะนะคะคันนี้นะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ แล้วผ่อนถูกๆเลยเดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า FC ต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์ได้เลยค่ะนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดนะสำหรับท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ด้านล่างใต้คลิปขวามือเบอร์โทรเอมี่ค่ะนะคะ add ไลน์ได้เลยค่ะพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะนี่เลยนะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะโคมไฟคู่หน้านะคะก็สวยๆเลยเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวไม่มีคราบสะเก็ดหิน ไม่มีรอยแตกนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ daytime running light ค่ะนะคะแล้วก็มีไฟ LED มาให้ด้านหน้าด้วยค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะ กระจังหน้าสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะแล้วก็ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อย มาพร้อมกับตัวชุดแต่งค่ะนะคะสำหรับตัวนี้จะได้เป็นตัวชุดแต่งนะ ด้านหน้าที่เป็นสเกิร์ตนะคะสีเทาเมทัลลิกสวยๆเลยนะคะแล้วก็ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ6ขอไข่งองู 5030 กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวมุกนะ รถสีเดิมๆโรงงานกับพี่รถไม่เคยกลับสีไม่เคยสาดสีมานะคะ เล่มจริงอ่ะอยู่ที่บริษัทเราแล้วนะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเล่มจริงได้เลยที่บริษัทค่ะพี่เล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคันนี้มาพร้อมกับตัวแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะพี่ ตัวแม็กนะเป็นแม็ก two-tone ปัดเงา แม็กสภาพสวยๆเลยค่ะนะคะแม็กไม่มีรอยแตกนะคะแม็กไม่เคยซ่อมไม่เคยดุ้งนะคะแม็กสภาพสวยๆเลยนะตัวยางนะคะเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะคะเป็นยางปี 2023 นะ เป็นยางปี 2023 ยี่ห้อ Bridgestone นะคะ ดอกยางเหลือลึกๆใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ นี่เลย ยางยี่ห้อ Bridgestone นะ ขับนุ่มๆ สบายๆนะคะ แล้วก็ตัวรถนี่นะคะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะ ไม่มีรอยบุบแน่นอนนะ ทางเราเนี่ยคัดสรรรถเข้ามาค่ะพี่นะคะแล้วก็เก็บงานให้ทุกจุดรับประกันเลยเนียบแน่นอน คงเดิมสภาพนะคะ ความเดิมออกมาจากศูนย์แน่นอนค่ะพี่ ชิ้นไหนนะคะ ถ้าเก็บงานแล้วไม่สวย เราแจ้งลูกค้าตามตรงนะ อย่างพวกร่องรอยสะเก็ดหินนะคะร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะคะ ทางที่ดีเนี่ยอย่าเก็บงานเลยนะ ปล่อยให้เป็นสีเดิมโรงงานดีกว่า ลูกค้าจะได้เป็นสีเดิมนะ อนาคตด้านหน้าสีไม่เพี้ยนแน่นอน นะคะ กระจกมองข้างนี่เป็นสีขาวนะ เป็น two-tone นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างที่พับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันกับพี่ฟิล์มนี่ค่อนข้าง p r i v a t เลยมืดมากๆ เป็นส่วนตัวแน่นอนเหมาะสำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาสอดส่อง มามองเวลาเราทำกิจกรรมในรถนะ ตอบโจทย์แน่นอนนี่ฟิล์มประมาณ 60-80 รอบคันค่ะพี่ มาพร้อมกับตัวกันสาดนะ ติดกันสาดตรงรุ่นให้เรียบร้อยทั้ง 4 บาน นะคะด้ามเปิดประตูนี้เป็นโครเมียม นี่ค่ะ บันไดขึ้นข้างนะ สวยๆ สีไม่ถลอกเห็นไหมคะ กระจกเดิมนะ กระจกเดิมอีซูซุทุกบานนะคะ ชมด้านในกันหน่อยนะสำหรับด้านในนี่เลยค่ะพี่ ด้านในก็สวยงามไม่แพ้กันนะ ภายใน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ปึ๊บ นะคะขอเปิดกระจกก่อน นี่เลยพี่ เพราะว่ามันมืดเกินนะอ่ะ ภายในนะคะ พี่ดูพวงมาลัยนี่เดิมๆโรงงานนะคะ มีmultifunction มาให้เรียบร้อยสำหรับตัว 1.9 ของยี่ห้อ mux นะคะ ก็ได้ตัวระบบ Cruise Control และ Paddle Shift มาให้แล้วนะคะ ในตัว 1.9 ไม่มีกักออปชันแน่นอนนะคะนี่หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลค่ะ เลขไมล์ใช้งาน 150,000 กิโลนะ ไมล์150,000 7 ปี ถือว่าวิ่งตกปีละประมาณ 20,000 โล วิ่งไม่เยอะนะคะพอดิบพอดี นะ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นหน้าจอนะคะ เป็น touch screen นะ มีกล้องถอยหลังนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ มี navigator นะคะ ระบบนำทางแม่นยำให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวแอร์นี่เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ เกียร์อัตโนมัติค่ะพี่นะคะกุญแจนี่เป็น smart keyless นะ smart entry นะคะ นี่กล้องให้นะคะ กระจกตัดแสง สวยๆ ตัวเบาะนะคะ เบาะหนังสีดำนะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายขาว หนังนี่ไม่มียุบนะคะ ลูกฟูกไม่ยุบนะ ไม่มีรอยแตกขาดเห็นไหมคะ สภาพถือว่าโอเค นะคะ สภาพถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็นี่เลยค่ะพี่ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็คุณลูกค้าจ๋านี่เลยจ้ะตรงนี้นะตัวโครงสร้างนะคะน็อตพวกนี้เดิมๆโรงงานน็อตไม่มีขยับค่ะโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะคะโครงสร้างเดิมๆสวยๆตรงนี้เห็นไหมคะ ประวัติสวยๆนะรับประกันแน่นอนค่ะคุณลูกค้าจ๋าว่ารถที่เรานี่สวยกริบแน่นอนนะแล้วก็ตัวเบาะคนขับนี่เบาะปรับไฟฟ้าค่ะอำนวยความสะดวกนะคะให้กับผู้ขับค่อนข้างดีเลย นะคะสำหรับท่านใดนะคะอยากมาชมรถตัวจริงมาลองขับก็มาหาเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์นะคะมาหาเอมมี่ได้ที่เพชรยนต์เปิดบริการทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะสำหรับตัวเบาะ ที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางนี่ค่ะเบาะหนังสีดำมีที่พักแขนให้นะคะมีที่พักแขนให้นะเบาะหนังสวยๆมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้าน1ตำแหน่งแล้วก็ที่เสียบ USB อีก2ตำแหน่งค่ะ ไม่พอมีจอกลางให้ด้วยนะคะเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่มีลูกมีเด็กนะคะเดินทางไกลๆนะมีลูกมีเด็กมีหลานนะคะตอบโจทย์เลยนะดู CD ดู YouTube นะดู Netflix ได้สบายๆเชื่อมต่อกับจอด้านหน้านะคะ ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวนะ ที่น่าใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะนะคะเป็นรถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมันนะมีรถเก่านำมาแลกนำมา turn ได้หมดเลยค่ะพี่รับ turn ทุกรุ่นทุกราคานะคะสำหรับด้านท้ายนะตัวไฟท้ายนี่เลย เป็นไฟท้าย two-tone นะ แดงขาวหลอดไฟท้ายนี่จะเป็นหลอดไส้ปกตินะคะแล้วก็มีไฟถอยนะแล้วก็ตัวด้านหลังมีคิ้วเป็นคิ้วกันสาด เห็นไหมคะ สวยๆ นี่เลยค่ะนะคะประตูด้านหลังนี้เป็นระบบแมนนวลเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้แรงเยอะมากอะไรค่ะพี่ แล้วก็ตัวเบาะนะมืดหน่อย อ่ะเบาะที่นั่งแถวสามนี่พับได้เห็นไหมคะพับเรียบไปเลย แถวสามก็คือพับดึงแค่นี้พอแล้วก็พับไป นี่ค่ะ จบๆนะคะปูที่นอนปิกนิกสายแคมปิ้งสายเดินทางตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่นะสำหรับท่านใดอยากได้ลังเลมาเลือกชมกับเอมมี่ได้เลยที่เพชรยนต์นะหรือสนใจคันนี้คลิกได้เลยพี่จองก่อนได้ก่อนนะพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.49% แล้วคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 12,000 บาทตลอดสัญญานะคะท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของรายได้เกิน 25,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากค่ะ นะคะแล้วก็ด้านหลังคานี่เลยค่ะพี่เสารับสัญญาณนะเป็นครีบฉลามนะหลังคาสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยสีลอกสีล่อนนะคะ แหลกหลังคา นี่ค่ะ ท่านใดนะคะอยากได้คันนี้ นะฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 เท่านั้นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะที่มีแผนที่อยากจะได้รถ7ที่นั่งมือ2คัดเกรดที่เพชรยนต์ ถึงเวลาแล้วค่ะนะคะเปลี่ยนรถกันได้แล้วนะคะรถ เปลี่ยนรถใหม่นะคะ ช่วงนี้นะรถไม่แพงมากเท่าไหร่นะคะ อยากได้รถคันเก่าเก่าแล้วซ่อมบ่อยนะคะ ก็มาหาที่เราที่เพชรยนต์นะ คุยกับเอมมี่ได้เป็นหนี้แน่นอนค่ะพี่นะคะ ว่าจบทุกคันดันทุกเคสนี่แอร์เย็นมากๆค่ะนะคะแอร์เย็นมากๆคันนี้บอกเลยว่าแอร์เย็นสุดๆนี่เห็นไหมคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะคะโครงสร้างเดิมๆสวยๆรถไม่มีร่องรอยการใช้งานหนัก ไม่มีประวัติชนหนัก นะคะกระจกเดิมอีซูซุทุกบาน นะเครื่องยนต์ 1.9 ประหยัดด้วยนะคะประหยัดเลยคันนี้แล้วก็ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกไปเดี๋ยวพี่พาชมเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 1.9 DDI Blue Power นะคะ นะตัวนี้นะเครื่องยนต์ทนทานเลยแล้วเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 150,000 โลนะคะแทบทำอะไรเครื่องยนต์ของอีซูซุไม่ได้เลยค่ะพี่แล้วก็นี่เลยฟังเสียงเครื่องค่ะเครื่องยนต์ไม่สั่นไม่ไอนะคะเครื่องยนต์ไม่สั่นไม่ไอนะน้ำมันเครื่องไม่มีเครื่องยนต์แห้งๆเลยพี่เห็นไหมคะตัวเครื่อง เลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะเครื่องไม่เคยถูกแกะถูกผ่าถูกยำมานะคะนี่รอยมาร์ครอยแต้มสีโรงงานแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมสายพานเปลี่ยนให้เรียบร้อยเครื่องไม่มีเสียงค่ะพี่นะคะแล้วก็ให้ดูรอยน็อตพวกนี้เห็นไหมคะน็อตโครงสร้างพวกนี้เดิมๆฝากระโปรงเดิมๆเลยพี่นะคะเม็ดอาร์ต เราจะเน้นขายรถเดิมนะคะ มาตรฐานของเราเนาะนี่น็อตยึดไฟหน้าพี่ดู นี่ค่ะแผ่นเพจ ซีลยังไม่ลอกเลยพี่นะคะน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมดนี่เพจเดิมอีซูซุนะคะน็อตยึดไฟหน้าลูกค้าขาสวยๆนะโครงสร้างสวยๆเลยนี่เดิมๆโรงงานนะคะเดิมๆสนิทนะรถไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนคันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็ติดต่อเอมมี่มาได้นะคะรับประกันว่าสวยนะสวยกริบ นี่ค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆหมดเลยพี่นะคะรอยเม็ดอาร์ตพวกนี้รอยน็อตแต่ละจุดคือเดิมๆหมดเลยนะซีลนี่ซีลเดิมโรงงานติดเข้าไปนี่ของแท้ค่ะพี่คันนี้นะแผ่นกันความร้อนเห็นไหมคะไม่มีเชื้อราไม่หลุดลุ่ยแล้วก็ไม่เคยจมน้ำมาคันนี้ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ คันนี้นะให้ดูละเอียดเลยใครสนใจก็รีบติดต่อเอมมี่มาค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Isuzu mux 1.9 เนวิ นะคะรถปี 2018.19 นะคะราคา 719,000 บาทสีขาวมุกค่ะนะคะคันนี้เลขไมล์ใช้งาน 150,000 กิโลเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงฟรีดาวน์ได้เลยค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.49%ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 12,000 บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับท่านใดสนใจติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ 0967252736 ค่ะ เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะเบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะ add ไลน์เบอร์โทรเป็นไลน์เอมมี่โดยตรงเลยค่ะนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถครอบครัว7ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยแล้ววันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ